Okay. Okay. Okay.
คุณพี่คะ ไม่ทราบว่าที่เนี่ยมีอะไรอร่อยๆให้ทานไหมคะ
ลองก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน่อยไหมคะ
อะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีที่นั่งว่างสักที่ไหมคะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ เหมือนเห็นเด็กเสิร์ฟเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนูคะหนูคะมานี่สิลูก เจ๊น่ะ หิวมากเลยเจ๊ขอก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดเด็ดชามหนึ่งด่วนๆเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะคนแถวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้รสเลิศจริงๆอันนี้พูดเลยไม่รักจริงอันนี้ไม่พูดเพราะว่า รักกันจริงนะคะคนโคราชท่านใดนะคะ ที่ผ่านมานะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะไม่ได้ทานร้านเนี้ย พลาด มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่น่าทานกันมากๆเลยนะคะ อร่อยถูกใจคิดว่าอย่างนั้นนะคะน่ากินกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกสะแมวก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะแถวแถวปอแพทย์เองค่ะน่ากินมากเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาชิมดูกันสิว่าอร่อยจริงอย่างที่เขาร่ำลือหรือเปล่า น้ำซุปถูกลิ้นเท่านั้นค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องลองมาชิมนะคะเกสตัดแมวก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ อย่ามัวพูดต่อกันเลยนะคะทานกันเลยดีกว่าหิวมากละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Little
Little Kids Variety
วาไร วันนี้ดำเนินรายการโดยน้องแฟรี่ Little Kids ค่ะ
น้องปุยนุ่น Little Kids ค่ะ และพี่เลง Little Kids ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
หลานย่าพาชิม ปุยนุ่นกับแฟรี่รู้ไหมว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน หนูรู้ค่ะ หนูรู้ ปุยนุ่นขอตอบแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปชิมที่ร้านเกสสะแมวค่ะ จริงเหรอ แล้วเขาขายอะไรอ่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องรับอะไรดีคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นใหญ่ชามนึงค่ะ
หนูขอเส้นเล็กชามนึงค่ะ
หนูเอาบะหมี่ชามนึงค่ะ
โอเคค่ะเราจะพูดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเราได้ยินมาว่าร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลย ร้านจะอร่อยแค่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
โหน่ากินจังเลย
น่ากินจริงๆด้วย
โหน่ากินมากๆเลยอ่ะ
พี่คะพี่ใช่เจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักกันหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมแอมค่ะ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วเหรอคะ
ยังไม่ถึงปีเลยนะคะเพิ่งเปิดค่ะ
อ๋อแล้ว ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีเคล็ดลับอะไรคะที่ทำให้อร่อยค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นน้ำซุปที่หอมหวานแล้วก็ผักที่สดสะอาดแล้วก็เป็นเนื้อเป็ดที่คัดมาอย่างดีนะคะ
ค่ะ และมีเมนูเด็ดแนะนำอะไรบ้างคะ
ขึ้นชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดของร้านนะคะ แล้วก็ทางร้านเราก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าร้านเจ๊สะแมวล่ะคะ
ก็แม่ชื่อเกรซนะคะ ส่วนถนนตรงนี้ก็ชื่อถนนสระแมว
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ก็เริ่มชักจะหิวแล้วสิ
ใช่
งั้นเราไปกินกันเลย เย
เย้
้
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยดีอ่ะ ชิมดูดิ อันเนี้ยลองชิมนี้นึงมันมีน้ำซุปแล้วอ่ะ จริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ เป็ดก็พอดีคำมากเลยค่ะ
ส่วนหนูนะคะชอบน้ำซุปมากเลยค่ะเพราะว่ามันอร่อยและไม่หวานจนเกินไปค่ะ
ขอบคุณที่ชอบนะคะ
ค่ะพี่คะแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะมาชิม
ค่ะ
แล้วก็ดูมาจากช่อง DTV แล้วก็เป็นแฟนคลับของรายการของเราค่ะมาชิมที่นี่มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นพิเศษก๋วยเตี๋ยวเราจะไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็นราคาย่อมเยาอยู่แล้ว ส่วนร้านเราจะมีกาแฟโบราณมาบริการสำหรับท่านที่ซื้อ10ถุงขึ้นไปแถมฟรี1ถุงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพี่คะท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะมาชิมอะค่ะจะมาได้จากเส้นทางไหนฝากเบอร์ด้วยนะคะ
ค่ะเกรซสระแมว เส้นทาง โรงพยาบาลบอแพทย์2ค่ะ เบอร์โทร 0804667615 ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่จดเบอร์ไม่ทันนะคะสามารถดูเบอร์ได้ข้างล่างนี้เลยได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้รายการของเราก็มีของพิเศษพิเศษมามอบให้กับทางร้านเกสซาแมวด้วยนะคะ แต่ว่าเราเชิญด้านหน้าร้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะและนี่ก็คือป้ายการันตีนะคะว่าอาหารร้านนี้ดีอร่อยและราคาถูกค่ะ ขอมอบให้กับทางร้านเลยนะคะ เย้
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราทั้ง 4 คนก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะหนูนะคะในนามตัวแทนของชาวโคราชเนาะก็ขอนะคะมอบใบประกาศนะคะว่าร้านนี้นะคะอร่อยถูกใจราคากันเองนะคะสำหรับร้านเปิ้ลกาแฟโบราณนะคะเจ๊สามแมวนะคะดิฉันขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ